สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ ช่องธนดลคนขับรถบัสละเพลิน Official ผมมาข้างหลังครับ มาฮอดแล้วครับ ป๊าดสบายแท้มื้อนี้ฮะ คือสบายแท้ ยังไม่นอนเลย อ่าเยอะเข้าแล้วบ่ เยอะแล้ว มาแต่เซอร์ดิ ฮะ มาแต่เซอร์น้อยเนาะ ยังมีนอนบ่ พักผ่อนนี่เด้อ เดี๋ยวมีเป็นลมเป็นแรงอีก
นั่งรถหลายร้อย
ฮะ อยากนอนอยู่แต่นอนมีได้บ่ <laughs>
มันลอยมันลอยมันลอย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวได้พักแล้วใจเย็นๆ ใกล้ละใกล้ละ
แม่หยัง
<laughs> น่ะนั่งจะบอกว่านั่งเมื่อย <laughs> อุ้ย เห็นเลยเนาะเนาะข้างในน่ะเนาะ อะ เห็นเลย เอาฟังมีอ้อบ่บาดนี้มิดจัด แองจี้เห็นเลย เห็นเลย
เฮ็ดผีเลอ
<laughs> เฮ็ดเผลอ เฮ็ดเผลอ โอ้ ตอบแน่เฮ็ดเผลออยู่
ไปแปลงภาษาเขาเสียเบิด
ภาษาบ้านใดน้อยเนาะ มันบอกอะไร อ่า ว่าแปลงสีส้มบานนี้ ว่าเสื้อสีนี้สวยมากเลย เสื้อเสื้อสีนี้สวย สวยมาก คนก็สวย
ซื้อเลยค่ะ
ซื้อเลยซื้อไก่ไปไก่แท้ซื้อเลย
ตอนแรกเช็คอินอยู่บุรีรัมย์เนาะ
พรีเซนเตอร์นี่ มืออื่นใส่เสื้อสีเขียวด้วยมืออื่น
เด้อุ้งอิง ต้องได้ซื้อเลยช่วง
อ่าเสียบี้จะเมาแล้วครับพี่น้อง
ล่อ ล่อใหม่ๆแจก
พรุ่งนี้โลตัสโรจนะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง แอล จี ยี่สิบสามโรจนะ
ยี่สิบสี่พัทยา
ยี่สิบสี่พัทยาปากเกลือ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
โอ้ยของสาม
ตลาดจัมโบ้
จีน พัก
ซ้อม
สามสิบก็กลับบ้านพักผ่อนพักผ่อน
บ้านใครบ้านมัน
วันที่หนึ่งกินเลี้ยง
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งกินเลี้ยง
หวยออก เลขออก
ออกตัวไหนนะ
บ่บอก
<laughs> อย่าได้หลอกถามอีกแล้ว
แค่ละเอิญเด้อ พักกันแล้วละเอิญเด้อกินไฟ
เออจะได้หมด
จะผ่านหน้ากล้องเลย ตรงไหนเออเสือเหรอ
บอกว่าพักกันแล้วแล้วสิปิดไฟสิเคลียร์ไฟ
อ๋อ
ตัวรุ่นใหม่มี number ทุกตัวไหม
ทั้งหมด แบบเจ้านี่แหละ
ปลอดครับปลอด
ครับผม อะไร ทำไม แล้วนางอยู่หันหลา เราแล้วสักคน
เอาเขาใส่ใส่อย่างใส่เอ็นบ่ จะใส่ใส่ยังไง
โอ้ยคน คน คนไทยอะไทยไม่หน่อยก็ได้เฮ้า <laughs> โอ้ย
ก็ต้องแจ้งแค่นั้นว่าเป็นปัญหาสำหรับฉัน
มีน้ำอยู่บ่ มีซื้อไว้ไว้เลย เวลามันเวลามันเย็นเลย ไม่ได้เสียบไฟบ่ ฮะ
เสือจะบาทกว่า
เจ็ดร้อย
เอาไปก่อนห้าร้อย อีกสองร้อย บ่มีมีเหลือเงินอยู่ซ้ำนี่
เออมา เฮ้ย
มันแล้วไอ้ผู้สาวคนละเมื่อคืน
เอออะไรนะอะไรนะอะไรนะ อะไรนะอุ้ยเสียบี้ เสียบี้ เออเอาแล้วบานนี่ เออ เออ เออเดี๋ยวบี้มีหลักฐานนะครับช่องนี้
เล่นเปิดอีก ว่างเด้อ
ประมาณนี้นะครับราคาประมาณนี้ เจ็ดหนึ่ง ขาวอะไรที่อะไร ขาวอ่ะอะไรมันตก น้ำรุนแรงอะไรมันตกมันดึง ต้องเย็บใส่บางบางเดี๋ยวเดินได้กลับไปเลย ลงมาไปละลงมาลงมา
เออ ลุกแล้ว บ้านพี่น้องมีมีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง มีแต่ชุดงามๆทั้งนั้นเลย ชุดนี้สวยมาก ชุดนี้สวยมาก ชุดนี้สวยมาก
เสือเด้อจ้าเสือเด้อเสือเด้อซื้อก็ซื้อแจกก็แจกขายก็ขาย แม่ค้ามาขายอู้แม่ค้าขายเสือไหม
ไม่ยำกินรุนแรงมันไหล มันไหลมัน
ทุเรียนนี้มีประมาณหก
โอ้โห มาทำกันเลยครับ มาซ้ายเอาขวาเลย เอ้ย
ชอบเสือมั้ยไม่บอก
มันแย่งกินขนมลูก
เบิ่งมือ
สาหร่ายสาหร่าย
อืมอร่อยเนาะมีอีกไหมเนี่ย
โอ้ยเซเว่นกับไปคือว่าซื้อ
แซ่บ มันจะไปเสือ
สองเอสพี่น้องสองเอส นี่พี่น้อง
อ่าพอกันใจรักกินแล้วครับพี่น้อง
อิงอิงเบิดแล้ว
ยิงเบิดแล้ว
อิงเบิดแล้วอิง เบิดแล้วล่ะเบิดแล้วขนมน่ะเบิดแล้ว
ห้องชุดไม่กุ้งไม่กุ้งจัดของชุดให้ย่างดีเลย
เดี๋ยวโบ
มีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลย แต่ชุดงามๆแต่ว่ามักสีขาวสีขาวงาม อ่าเจ๊บ่ปลูกไว้ในจักต้น
สอน
ขนมหมดแล้วนะ
มันปลูกบ่ได้คือบอกม่วงเด้พอเอ้ย
หลังบ้านก็ปลูกให้แหน่เนี่ยหลังบ้าน
ปลูกได้อยู่แต่มันบ่เกิด
เว้ย
ปลูกแล้วมันตาย
เอาไว้ข้างซ้านะเอาไว้ข้างซ้า
อันนี้ใส่สี
ดินมันปลูกบ่ได้จ้ะบ่คือบ้านไอ้การใช้
โอ้ยไอ้กันใช่มีแต่ต้นงามๆทุเรียน
บ้านไอ้การใช้
โอ้เจ๊บอกว่าจะไปซื้อแถวๆนั้นท่าน
แม่ก็จะขายหายไหล
อ๋อแล้วสิแบ่งให้พี่อยู่
ก็จะให้ซื้อไหลหนึ่ง
แม่นขอบคุณค่ะ
แต่ว่าต้องไปอยู่นะ
อ่า เออเจ๊
แต่บ้านก็บ่ได้อยู่อยู่ทุกมื้อเนี่ย
เออ
ไม่ค่ะล้อขายเสืออยู่
แม่ค้าจ้า
ขายของแน่จ้า
อืม
ซื้อซื้อพร้อมลายเซ็น
ซื้อตอนนี้ พร้อมไลฟ์เซ็ตมันบ่อยากรู้อีกเลย
อยากรู้ว่าเสื้อตัวไหนสวย ชอบสีไหน จะชอบสีม่วง
ทั้งเจ็ดสีเลย
โอ้
อิหยังเนาะ เพิ่นได้อิหยังมา
นะ ยังไง เอาพี่น้องไปครับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ
เพิ่นสิเล่นจักโมงจักยามเนาะสิแต่งหน้าได้บัดนี้
เรียนทุ่มหนึ่งเพื่อนเรียน
หึ
ทุ่มหนึ่ง
เล่นทุ่มหนึ่งเหรอ
ครับผม แจ้งมาแล้วครับ